มันจะหลั่งไหลเข้ามาเลยนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นงานยังไม่เยอะนะแม่ครูตอนนั้นงานก็ยังไม่เยอะนะคะ แต่ก็มีงาน แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็ดำเนินไปดีๆแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนทุกวันนี้นะคะ พอนะคะ เราก็จับคีย์ได้นะ เพราะว่าอุดรจะเป็นคนที่แบบซื่อๆนะคะ ก็คือจะไม่ลังเลสงสัยเลยนะคะ เพราะว่าศรัทธาในมหาบารมีธรรมเซอร์อยู่แล้วนะคะ ที่มาอยู่ในระบบนี้นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าสติ MSR ว่างนี่แหละ มันจะทำให้เรากุศลถึงพร้อมนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะก็โอ้ยคือเมื่อก่อนเราก็จะไปสร้างศาลาสร้างอะไรเยอะแยะมากมาย ใครมีบุญอะไรบอกเลยค่ะ ฉันอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แต่พอมา อยู่ในระบบ MSR ท่านบอกว่า สร้างอยู่กับตัวเรานี่แหละ แล้วก็สร้างได้ทั้งวันเลยนะคะ สร้างแบบไหนก็คือสติไม่ดาว่างแล้วก็ลงมือทำแล้วก็โน้มเก็บกุ